สวัสดีนักศึกษา ทุกคนนะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะเป็นการทดลองนะทดสอบนะ ในเรื่องที่เกี่ยวกับ การวิเคราะห์นะการทำงานของ BJT นะก็คือเพื่อดูสภาวะการทำงาน ของ BJT นะครับว่า วงจร ที่เราออกแบบ มันมีสภาวะการทำงานอยู่ในสภาวะนะอะไรนะครับ ทีนี้ในส่วนของ การทดลองทดสอบ ก็เหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นลักษณะ ของตาราง นะก็เป็นตารางของอุปกรณ์ในวงจร ในส่วนของอุปกรณ์เนี่ยที่ เราจะใช้ นะครับ ก็จะมี เป็น VBE VCC นะแต่ว่าเวลาเราเรียกใช้ใน Program PSpice เนี่ยเราจะใช้เป็น VSRC นะเพราะฉะนั้นจะมีแหล่งจ่ายนะครับที่ เราจะได้หัดใช้นะครับ เพิ่มขึ้นมาอีก 1 แบบละ นะเดี๋ยวมาดูว่า จะมีการใช้งานนะครับยังไงโอเคนะฮะส่วน Q1 เราจะใช้เป็น Q2N3904 นะครับ ก็ ใช้เบอร์นี้นะส่วนตัวต้านทานนะก็จะมีอยู่ 2 ตัวก็คือ RC กับ RE นะครับก็คือเราใช้ ตัวต้านทานก็คือ R นะครับเวลาเรียกใช้นะสุดท้ายก็คือจะเป็นกาว นะครับเราใช้ก็คือ E กาวอันนี้คือปกติ นะที่เราเคยใช้นะที่ผ่านมา ในส่วนของตัว Schematic นะเพราะฉะนั้น ใน LAB นี้นะครับเราจะ ทดลองวงจรเนี่ย3แบบเลยก็คือให้ครบทั้ง3สภาวะการทำงานของ BJT นะที่จริงตัว BJT เนี่ย จะมีสภาวะการทำงานเนี่ยนะครับก็คือ3สภาวะ นะเพราะนั้นเราจะมาทดลองนะให้ครบ นะ ทุกสภาวะเลยนะว่าแต่ละสภาวะเนี่ยนะครับ มันสามารถที่จะเช็คนะดูค่าต่างๆได้เนี่ยจากจุดไหนบ้างนะที่จะบ่งบอกว่าวงจรแบบนี้ การกำหนดค่าแบบนี้นะครับวงจรนี้จะทำงานอยู่ในสภาวะอะไร นะเพราะนั้นเดี๋ยวจะได้นะทดลองกันโอเคนะฮะ ทีนี้ในส่วนของ ตัววงจรนะครับเพราะฉะนั้น อันดับแรกก็คือให้นักศึกษาทำการวาดตัว schematic อันนี้ก่อนเลย นะครับ วาดตามนี้เลยนะฮะรูปนี้นะเพราะฉะนั้นโอเคนะครับเดี๋ยวเราทำการเปิดนะครับก็คือตัว Program นะขึ้นมานะ Program ที่เราใช้ก็คือเป็นตัว Program PSpice นะครับ schematic นะเปิดขึ้นมาครับนะเสร็จแล้วก็ ทำการเรียกอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์เราใช้เป็น VS นะ VS นะฮะ VSRC ตัวนี้นะ เราดึงมาครับตัวแรกนะตัวที่2นะครับเสร็จแล้วเราใช้ตัว ทรานซิสเตอร์นะหรือว่า BJT เนี่ยเราใช้เป็น Q2N3904 นะครับเบอร์นี้นะครับแล้วก็เราใช้ R นะเห็นว่าสังเกตเห็นว่าอาจารย์ไปดึงอุปกรณ์มาจากส่วนที่มันถูกเก็บเอาไว้ตัวนี้นะฮะ เพราะนั้นเราสามารถที่จะดึงมาใช้งานได้นะครับถ้าเป็นอุปกรณ์ที่เราเคยใช้มาก่อนหน้านี้ นะเพราะฉะนั้นก็จัดการวาดตัว schematic ตามนี้เลยโอเคนะเพราะฉะนั้น วาดเลยครับ ขยายนิดนึงนะ ตรงนี้ไปเร็วได้นะ เพราะเรา น่าจะ คล่องละนะครับทำคล่องละ นี่อาจารย์วาดเลยนะครับปึ๊บนะทำการเชื่อมต่อ นะวายสาย นะ นักศึกษาจะวาดเหมือนกับอาจารย์ก็ได้นะครับก็คือแต่ว่าจัดเรียงให้มันเป็นระเบียบนะให้สวยงามแล้วกัน โอเคนะฮะอันนี้ ใส่กาวนะครับ e กาวนะครับอุปกรณ์ตัวไหนที่ไม่มีเนี่ย เราสามารถที่จะใช้ Ctrl G อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ดึงอุปกรณ์ออกมานะถ้าเราชื่อถ้าเรารู้ ชื่อนะครับรู้ชื่อของอุปกรณ์นะก็ดึงออกมา เพราะฉะนั้น ได้ละเพราะนั้นอาจารย์เปลี่ยนชื่อนิดนึง R ตัวนี้อาจารย์ใช้เป็น RC นะครับ ตัวนี้อาจารย์ใช้เป็น RE นะครับ RE นะครับแล้วก็ชื่อแหล่งจ่ายเราใช้อะไรฮะ VCC กับ VBE ถูกไหมฮะตัวนี้เป็น VCC ตัวนี้เป็น BE นะแบบนี้ แล้วก็ ใน lab แรกก็คืออันนี้นะครับที่เราทดลองเนี่ยเราจะใช้ RC เนี่ย 5K โอห์ม RE นี่ 3K ตามนี้นะ เอาตามนี้ก่อนนะฮะ ตอนนี้เซตค่าครับ ตัวนี้ก็ใช้เป็น 5K นะตัวนี้ใช้เป็น 3K นะ 3K โอห์ม นะก็ จัดเรียงทุกอย่างให้เรียบร้อย นะ โอเค นะ ทีนี้ พอเราวาดตัว schematic เสร็จเนี่ยนะครับจะเห็นว่าตัววงจรเนี่ย VBE เนี่ยเรากำหนดค่าแรงดันเนี่ย ก็คือมีค่าเท่ากับ DC 4 โวลต์นะครับ ส่วน VCC เนี่ยเราใช้ DC คือ 10 โวลต์นะ เพราะนั้นวิธีการกำหนดเซตค่าแรงดันก็คือให้นักศึกษาเนี่ยดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับในส่วนของ VRC ตัวนี้นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็ไปเลือกในส่วนของที่เป็น DC ครับ เราใช้กี่โวลต์ฮะ เราใช้ 4 โวลต์นะก็ enter นะนักศึกษาดูตรงนี้นะฮะ 4 โวลต์ครับนักศึกษาก็ enter ลงมา ค่าก็จะลงมา แต่อย่างที่บอกคือว่าเราต้องการ display หรือว่าแสดงผลครับ ก็นักศึกษาก็ทำไมฮะ กด change display นะครับ เลือกนะ เมนูอันที่3นะครับตรงกลางตรงนี้นะครับ both name and value นะครับ คลิกโอเคโอเควันนั้นค่านี้ก็จะถูกนะ display ออกมานะครับ ส่วน VCC ก็เหมือนกันครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ก็กำหนดเป็น 10 โวลต์ฮะ enter ครับ แล้วก็ change display นะครับ ก็จะได้ออกมา ตามรูป แบบนี้ โอเคนะฮะ ทีนี้ พอ display มันแสดงออกมาเนี่ยข้อดีของมันคือว่าถ้าเรากำหนดค่า change display ตัวนี้ให้มันแสดงออกมาเนี่ย เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนค่าเนี่ยจากภายนอกได้เลย ก็คือดับเบิลคลิกเข้าไปเนี่ยนักศึกษาก็เปลี่ยนได้เลยครับ ว่านักศึกษาเนี่ยต้องการค่าแรงดันเท่าไหร่ ก็จะง่ายง่ายขึ้นนะหรือ บางคนบอกแล้วแต่ครับ ถ้าผมไม่ change display ก็ต้องดับเบิลคลิกเข้าไปด้านในนะครับ ก็ต้องคลิกเข้าไปแล้วก็ไปเปลี่ยนค่าด้านใน นะแล้วก็ enter แล้วก็คลิกโอเคออกนะก็แล้วแต่นะความถนัดนะว่าจะเลือกใช้แบบไหนนะแต่ว่าใน lab เนี้ยอาจารย์ขอใช้เป็นแบบ change display ก็คือแสดงออกมาด้านนอกนะเพราะนั้นก็จะได้ออกมาก็คือเป็น 4 โวลต์นะแล้วก็ VCC คือเราใช้ 10 โวลต์นะแบบนี้ ทีนี้ พอเราวาด schematic เสร็จนะแน่นอนครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าเราก็จะต้องเซฟ นะเพราะนั้นใน lab นี้นะอาจารย์เซฟเป็น BJT ก็คือเป็น 4 แล้วกันนะครับ test -3 BJT -4 โอเคนะ นี่คือ lab นะของเรา นะเสร็จแล้วเนี่ย ก็ ทำไมต่อครับ วงจร schematic เสร็จแล้วต่อไปเราก็จะเริ่มทำการวิเคราะห์นะตัววงจร แน่นอนครับใน lab นี้เราคงไม่ได้วิเคราะห์เพื่อดูกราฟ แต่เราจะดูค่าพารามิเตอร์หรือว่าค่าแรงดันค่ากระแสที่มันเกิดขึ้นในตัววงจร เพราะฉะนั้นเราจะเลือกเป็นโหมด basic พื้นฐานก็คือเราเลือกเป็นแบบ bias point detail ตัวนี้ นะเพราะฉะนั้น ตามหลักแล้วเนี่ยตัวซอฟต์แวร์เนี่ยมัน check box ไว้ให้อยู่แล้วนะเปิดการทำงานไว้ให้อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้น ถ้าจะวิเคราะห์แบบ bias เนี่ยนะเราไม่ต้องไปทำอะไรละนะเพราะนั้น ก็สามารถที่จะ simulation ได้เลยนะครับจากนั้นเนี่ย เราก็จะไปดูค่าที่ได้ก็คือเข้าไปที่ไฟล์ นะครับแล้วก็ไปที่ อะไรครับ examine นะครับ output นะเพราะฉะนั้นสิ่งเราได้เนี่ยเราจะได้ออกมาคือ ตาม ในรูปนี้ที่เราได้โอเคนะแค่นี้มาดูที่ตัววงจรนะ เพราะนั้นอย่างที่อาจารย์บอกเราเซฟไปแล้วถูกไหมครับเพราะนั้นเราก็ไปทำการกำหนดนะ set up analysis นะแล้วก็ไปเลือกนะ bias point นะ detail ตัวนี้ นะแต่จะเห็นว่ามันถูกเปิดการทำงานเอาไว้แล้วนะ enable ไว้แล้วนะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องทำอะไร นะเพราะนั้นนักศึกษาถ้าพร้อมนักศึกษาก็ทำไมฮะ simulate พอ simulate เสร็จแล้วเนี่ย สิ่งที่เราได้เนี่ยเห็นว่าในส่วนนี้เราไม่ต้องไปดูนะครับไม่ต้องไปสนใจนะที่จริงมันก็ คลิก V คลิก I เนี่ยก็คือมันก็แสดงผลเหมือนกันแต่ว่าใน lab เนี้ยเราจะไม่ดูตรงนี้นะแต่ตอนที่เรา simulate เนี่ยเขียนว่า มันจะมี PSpice AD ตัวนี้เกิดขึ้นมานะเปิดเป็นหน้าต่างขึ้นมาให้นักศึกษาไปคลิกตรงไฟล์ครับ แล้วก็ไปที่ examine output นะครับมันก็จะ แสดงค่าอะไรฮะ Microsim Text Editor ก็คือค่าต่างๆนะที่เกี่ยวกับ ในวงจรนะที่เราทดลองนะเพราะฉะนั้นนักศึกษาลองเลื่อนมานะลองเลื่อนมานะอย่างเช่นค่าตรงนี้ก็คือเป็นค่าพารามิเตอร์ของตัว BJT ที่เราทดลองหรือว่าที่เรานำมาทดลองทดสอบ นะเห็นว่าค่าพารามิเตอร์จริงๆเนี่ย BJT เบอร์เนี้ยมันมีขายตามท้องตลาดจริงๆเห็นว่าค่าพารามิเตอร์เนี่ยมันเยอะมากนะครับมีเป็น10พารามิเตอร์เลยนะครับ นะเพราะนั้นแต่ว่าที่เราผ่านมาเนี่ยที่เราทดลองมาเนี่ยเราทดลองพารามิเตอร์แค่ IS beta นะ VAF แค่3ตัว ถ้าจำได้นะฮะใน lab ที่ผ่านมานะแต่ว่าโอเคอันนี้เราข้ามไปก่อนนะ สิ่งที่เราจะดูก็คือว่า เราจะดูใน lab เนี้ยเราจะดูเกี่ยวกับค่าแรงดัน นะ ค่าแรงดันที่เราจะดูเนี่ยคืออะไรนะครับถ้าดูจากในชีตนะครับสิ่งที่เราจะดูเนี่ยเราจะดูค่ากระแส IC VBE แล้วก็ VBC เพื่อที่จะเอามาเปรียบเทียบ นะว่าวงจรนี้มันทำงานอยู่ในสภาวะอะไรนะ ทีนี้วิธีการดูว่า วงจรนี้ ค่าที่ได้ออกมาเนี่ยมันทำงานอยู่ในสภาวะ อะไรนะเราจะทำการดูเปรียบเทียบนะ ในตารางนะ ตารางก็คือนี่อาจารย์เปิดให้ดูตารางนิดนึงนะฮะ ตารางก็คือในตารางที่ 3-7 นะ ตารางที่ 3-7 เนี่ยเห็นว่า มันจะมีสภาวะการทำงานเนี่ยนะครับ ของตัว BJT เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดก็คือ 3 สภาวะนะ สภาวะแรกก็คือสภาวะที่1นะเราบอกว่ามันคือสภาวะ cut off วิธีการดูว่าสภาวะ cut off เนี่ย มันจะอยู่ในสภาวะนี้จริงหรือเปล่าเนี่ยให้ไปดูค่าแรงดัน ที่ ขา B กับขา E ก็คือ VBE นะถ้ามันเป็นลบก็คือเป็นมีการ bias แบบย้อนกลับนะเป็นลบนะ กับอีกขาหนึ่งก็คือแรงดันที่ VBC นะครับก็คือ มีค่า แรงดันก็คือเป็นแบบ bias แบบทำไมฮะย้อนกลับก็คือเป็นลบลบ อย่างเงี้ยแสดงว่ามันคืออยู่ในสภาวะ cut off โอเคนะฮะแต่ถ้าเกิดมันเป็นสภาวะ active เราก็ไปดูว่า VBE เนี่ยมันเป็นอะไรครับถ้าเป็นบวก แล้วก็ VBC เป็นลบเราบอกว่ามันคือเป็นแบบ active โอเคไหมแต่ถ้าเกิดสุดท้ายก็คือมันเป็น sat นะ saturation ก็คืออิ่มตัวนะค่า bias นะ ที่ขา B กับขา E ก็คือ VBE เนี่ยจะมีค่าเป็นบวก กับ VBC ก็จะมีค่าเป็นบวกก็คือเอาง่ายๆถ้าเป็นบวกบวกทั้งคู่เนี่ยเราบอกว่ามันเป็น saturation ก็คืออิ่มตัว นะเพราะฉะนั้นวิธีการดูว่ามันทำงานอยู่ในสภาวะไหนเนี่ยให้ดูที่ค่าแรงดัน 2 จุดนี้นะแล้วก็สามารถที่จะบอกได้ว่าโอเคมันอยู่ในสภาวะ cut off active หรือว่า saturation โอเคไหมนะเพราะฉะนั้น ถ้าอาจารย์กลับมาดูที่ตัวนี้นะ สิ่งที่เราได้เนี่ยนะครับ เราดูที่อะไรฮะ นี่อาจารย์ย่อลงนิดนึงนะ ย่อลงนิดนึง วงจรเมื่อกี้เนี่ยนะ ที่เราทำการทดสอบเนี่ยนะ เราพบว่า อาจารย์ดันขึ้นไปนิดนึงนะครับ ปึ๊บ ดูตรงนี้นะฮะเปรียบเทียบนะ วงจรเมื่อกี้นี้นะครับที่เราทดลองหรือว่าทดสอบเนี่ยนะครับ ย่อมาเลยนะครับให้เห็นชัดๆนี่เปรียบเทียบให้เห็นในตารางเลย โอเคนะฮะ เราจะดูก็คือว่า วงจรนี้ทำงานอยู่ในสภาวะอะไร นะง่ายๆเลยนะครับดูที่อะไรฮะ ดูที่ VBE กับ VBC 2 ตัว VBE คือตัวนี้ นะครับเห็นว่าตัวนี้สิ่งที่เราได้เนี่ย VBE เนี่ยในตัวซอฟต์แวร์เนี่ยมันแสดงออกมาก็คือ 6.068 e ลบ01 ความหมายก็คือ 6.68 คูณด้วย 10 กำลังลบ 1 หน่วยเป็นอะไรฮะ หน่วยเป็นโวลต์ หรือถ้าเอาง่ายๆก็คือแปลงเป็นค่าตัวเลขเนี่ย ก็คือเท่าไหร่ฮะ เอาแบบเป็นโวลต์นะ ถ้าเป็นโวลต์ก็คือเท่าไหร่ฮะ 0 จุดเท่าไหร่ครับ 668 โวลต์ โอเค ตามนี้นะฮะ แต่ถ้าทำเป็นมิลลิโวลต์ มิลลิโวลต์ก็ได้นะ มิลลิโวลต์ก็คือก็ต้องเลื่อนจุดมานับ 2 ตำแหน่งนะ ก็กลายจากลบ1ก็เป็นลบ3ถูกไหมฮะ ก็กลายเป็นเท่าไหร่ฮะ 668 หน่วยเป็นมิลลิโวลต์ เพราะฉะนั้นเห็นว่าค่าตัวเนี้ยก็คือเป็น VBE เนี่ย VBE เนี่ยมันเป็นบวกป่ะฮะ ถูกไหมฮะ VBE เป็นบวก เป็นบวกก็คือถ้าเราดูจากตรงนี้เป็นบวกคือเข้าอันไหนฮะ มันก็น่าจะเข้า ไม่ active ก็ sat ละนะเพราะมันเป็นบวก ถูกไหมฮะ แต่เรามาดูอีกตัวหนึ่งก็คือตัว VBC VBC เนี่ยเครื่องหมายชัดเจนนะครับด้านหน้านะครับ โทษทีนะ ตรงนี้เป็น VBE เป็นบวกนะส่วน VBC ตรงนี้ก็คือเป็นอะไรฮะ เป็นลบ เป็นลบนี่ค่าของมันคือเท่าไหร่ฮะ 4 ลบนะครับ ลบ 4.88 e ลบ 01นะความหมายของมันคืออะไรครับ ถ้าเราทำเป็นโวลต์ ก็คือเท่าไหร่ฮะ ลบ 0.488 โวลต์ หรือถ้าทำเป็นมิลลิโวลต์ก็คือเท่าไหร่ครับ 488 หน่วยเป็นมิลลิโวลต์ เพราะนั้นค่าที่มันได้เนี่ยมันคืออะไรครับ ค่ามันเป็นลบ นะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นลบ ก็คือ VBC เป็นลบ VBC เป็นลบเนี่ย มันก็ต้องเข้าข่ายก็คือตัวนี้ ถูกไหม ส่วนอะไรครับ VBE เป็นบวกก็คืออันนี้มันก็เข้าข่ายก็คือชุดนี้ นั่นก็หมายความว่าวงจรนี้ถ้าเราจะสรุปว่า วงจรนี้นะครับมันทำงานอยู่ในสภาวะอะไรนะครับเราก็ตอบได้เลยว่ามันทำงานอยู่ในสภาวะอะไรครับ ในสภาวะ active นั่นเอง โอเคไหมตรงนี้พอเข้าใจใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้ามันทำงานอยู่ในสภาวะ active นะครับ สิ่งที่มันได้ก็คือว่า กระแสที่มันไหลเนี่ยก็คือแน่นอนครับ active เนี่ยแสดงว่ามันมีกระแสไหลแน่ กระแสที่ไหลเนี่ยเท่าไหร่เราก็ดูตรงนี้ นะเพราะฉะนั้นกระแสคือกระแส IC ถูกไหมฮะ ตรงนี้มันคือเท่าไหร่ครับ ถ้าอาจารย์เขียนก็คืออะไรครับ 1.10 e เท่าไหร่ครับ ลบ 03 เพราะฉะนั้นถ้าเราแปลงเป็นก็คือ 10 กำลังก็คือ 1.1 คูณด้วย 10 กำลังลบ 3 หน่วยเป็นอะไรครับ หน่วยเป็นแอมป์เพราะฉะนั้นลบ 3 มันคือมิลลิถูกไหมเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ตอบเป็น 1.1 อะไรฮะ มิลลิแอมป์ที่เราได้ เพราะฉะนั้นก็คือกระแสตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ 1.1 มิลลิแอมป์ ที่ไหล นะเพราะนั้นนี้ก็จะได้ออกมา โอเคไหมแต่ว่าใน lab เนี้ยเราเอาแค่สรุปว่าวงจรเนี้ยมันทำงานอยู่ในสภาวะอะไรนะตอบให้ได้นะสรุปก็คือ ทำงานอยู่ในสภาวะอะไรครับ active นั่นเองนะก็คือ VBE เป็นบวกนะครับ VBC เป็นลบนะก็คือเป็นลบนะบวกลบก็เป็น active โอเคนะพอเข้าใจใช่ไหมฮะ คราวนี้ถ้าสมมติ ดูต่อนะสมมติอาจารย์ ลองเช็คดูกระแสแล้วกันนะนี่นะให้เปรียบเทียบให้ดูครับถ้าอาจารย์คลิกตรงนี้ เห็นไหมฮะค่ากระแส IC ก็คือเท่ากันไหมครับ กระแส IC ตัวนี้ นะครับกับที่เรา simulation นะครับก็เท่าเลยนะประมาณ 1.1 มิลลิแอมป์ที่อาจารย์ สรุปให้ดูเมื่อกี้นี้ ประมาณนี้นะ ทีนี้ ถ้าสมมติใน lab ถัดไปนะ ถ้าสมมติอาจารย์เปลี่ยนนะ จาก VBE ตัวนี้นะครับตอนแรกมันเป็นกี่โวลต์ฮะ ตอนนี้ก็คือเป็นกี่โวลต์ครับเป็น4โวลต์ ถูกไหม4โวลต์ครับแต่ว่าอาจารย์จะเปลี่ยนเพิ่มค่าแรงดันตัวนี้นะ ตัวเดียวนะอาจารย์จะเปลี่ยนเป็น6โวลต์มาดูนะครับสมมติถ้าอาจารย์เปลี่ยนเป็น6โวลต์นะครับ อาจารย์ก็คลิกเลยนะครับ6โวลต์นะเปลี่ยนตรงนี้เลยนะ เปลี่ยนเป็น6โวลต์นะปุ๊บนะเสร็จแล้วก็อาจารย์ก็ทำไมฮะ save นิดนึงนะอาจารย์ซิม พอซิมเสร็จปุ๊บ เราก็ดูที่ examine output นะเหมือนเดิมนะครับ ก็ examine output คือเวลานักศึกษาซิมเนี่ย มันจะมีเป็น PSpice ID ตัวนี้ขึ้นมาถูกไหมฮะ นักศึกษาก็ทำไมครับไปที่ไฟล์ไปที่ examine output นะเสร็จแล้วก็เลื่อนลงมาเลยนะครับ เลื่อนลงมาอยู่ล่างๆเลยครับ ปุ๊บ มันก็จะแสดงค่าตรงนี้ออกมา นี่ครับก็คือเป็นค่าที่มัน display ออกมาให้เรา นะครับ MicroSim Text Editor นะครับเราก็ดูอะไรครับ เราก็ดูค่าของตรงนี้อาจารย์ให้ดูตารางเปรียบเทียบนะจะได้ไม่งงนะครับ ดูตารางนี้นะครับ ตารางเปรียบเทียบปึ๊บปึ๊บขึ้นมา ดูอะไรครับดูตรงนี้ VBE กับ VBC ถ้าดูจากรูปนี้เห็นว่ามันเป็น ทำไมฮะ มันเป็นบวก มันเป็นบวกทั้งคู่เลยนะ VBE เป็นอะไรฮะ มีค่าเป็น 6.97 ใช่ไหมฮะคูณด้วย 10 ยกกำลังลบ1นะครับหน่วยเป็นโวลต์นะเพราะนั้นถ้าทำเป็นมิลลิโวลต์อาจารย์ทำเป็นมิลลิโวลต์ดีกว่านะครับตัวเลขจะได้ดูสวยๆหน่อยก็เลื่อนจุดไปครับก็กลายเป็น697นะ หน่วยเป็นมิลลิโวลต์นะส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือ VBC นะครับ มีค่าเท่าไหร่ครับ 6.6 นะครับคูณ ด้วย 10 กำลังลบ1โวลต์เหมือนกันครับทำเป็นมิลลิโวลต์ ก็เลื่อนจุดไป ก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับ660 หน่วยเป็นมิลลิโวลต์แต่สิ่งหนึ่งที่เราสังเกตเห็นก็คือว่า VBC กับ VBE เนี่ยมันเป็นบวกนะฮะมันเป็นบวกทั้งคู่เห็นไหมฮะด้านหน้านะครับ ไม่ได้เขียนนะแต่มันก็คือมันเป็นค่าบวก บวกทั้งคู่ถ้าบวกทั้งคู่แสดงว่าสิ่งที่เราได้เนี่ยเราไปเทียบนะครับ VBE เป็นบวก VBC ก็เป็นบวกสรุปก็คือว่าวงจรเนี้ยนะครับที่เรากำลังทดสอบอยู่เนี่ย นะครับ มันก็อยู่ในสภาวะการทำงานที่เป็นอะไรฮะ เป็น saturation ก็คือเป็นสภาวะอิ่มตัวนั่นเอง โอเคไหมส่วนกระแสเท่าไหร่ นับค่ากระแสนับมีค่าเท่าไหร่ก็ไปดูที่ IC นะก็คือดูที่ตัวนี้ นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้ก็คือ IC ก็คือเท่าไหร่ครับ 9.32 คูณ 10 กำลังลบ 4 หน่วยเป็นแอมป์นะมันเป็นลบ 4 แต่ถ้าเกิดเราจะทำเป็นมิลลิ มิลลิก็คืออะไรฮะ ก็ต้องทำไมครับ ทำให้หน่วยมันเป็นไง จะเอาแบบมิลลิหรือว่าเป็นไมโคร ถ้าเป็นไมโครก็เลื่อนจุด แต่ถ้าเกิดเป็นมิลลินะ มันเป็นไมโครก็ได้นะ ไมโครก็คือต้องเป็นลบ 6 ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ทำเป็นไมโครก็คือก็เลื่อนจุดมานะตัวเลขก็ต้องมากขึ้นถูกไหมครับ เพราะเราทำเป็นไมโครนะครับ เพราะนั้นก็คือ 932 นะครับ คูณ 10กำลังลบ 6 นะครับ ก็เลื่อนจุดมาแล้ว ตอนนี้ก็ตอบออกมาเป็นก็คือเป็นไมโครแอมที่เราได้ นะครับ ก็คือเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคไหมนะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าไอ้วงจรนี้มันได้ค่าเท่านี้จริงไหมคลิกดู I นะครับอันนี้เราก็ได้แล้วนะอันนี้คือค่าของกระแสอะไรครับ กระแส IC นะครับกระแส IC ที่เราได้นะ IC คือตัวนี้ ใช่ไหม นะครับถ้าทำเป็น ไมโครก็คือเท่าไหร่ครับ 932 ไมโครแอมตัวนี้ได้อะไรฮะ นี่ก็คือค่าของ IC ตัวนี้ได้ประมาณ 931.95 ไมโครก็ถือว่าก็ใกล้เคียงกัน นะตอนนี้ นะอันนี้คือสิ่งที่เราได้ แต่ก็คืออย่างหนึ่งที่เรารู้ก็คือว่าอ๋อวงจรนี้มันทำงานอยู่ในสภาวะที่เป็น saturation เพราะมันเป็นบวกแล้วก็เป็นบวก นะเป็นบวกทั้งคู่นะก็คือเข้าข่าย นะอยู่ในสภาวะนี้ โอเคไหมนะตรงนี้พอเข้าใจนะฮะนี่คือตัวอย่างวงจรที่2นะทีนี้ ถ้าสมมุติเป็นวงจรสุดท้ายล่ะ วงจรสุดท้ายนะมาดูกัน วงจรสุดท้ายเนี่ยยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติอาจารย์กำหนดวงจรสุดท้ายนะเราเปลี่ยนครับ VBE เนี่ยจากที่เป็น6นะเราเปลี่ยนเป็น0ครับคือจริงๆเนี่ยถ้านักศึกษานึกถึงภาพนักศึกษาก็นึกภาพออกแล้วล่ะว่าโอ้โหถ้าตัวเนี้ยเป็น0โวลต์นะ คือวงจรเนี่ยมันก็ไม่ทำงานหรอกถูกไหมฮะ ก็คือมันไม่มีค่าแรงดันเนี่ยจ่ายเข้าที่ขา B นะเพราะนั้นตัว BT ตัวนี้ก็ไม่ทำงานแน่นอนนะเพราะนั้น IC ก็น่าจะเป็น0นะคือถ้ามองถึงภาพแต่โอเค เรามาทดลองกันนะเพราะนั้นอาจารย์เปลี่ยนค่าละอาจารย์ save นะอาจารย์กด simulate นะเพราะนั้นตัวนี้ อาจารย์ก็ได้ค่านะขึ้นมาแล้วปุ๊บนะเสร็จแล้วอาจารย์ก็เลื่อนลงมาเลยครับ ดู ล่างสุดเลยนะครับดูล่างสุดเลย เราก็รู้ละนะ ดูตารางเปรียบเทียบแล้วกันนะ ดูตาราง ดูตารางเปรียบเทียบไปด้วยนะครับ จะได้เข้าใจนะปึ๊บนะปึ๊บ ปึ๊บ นี่ มาแล้วนะเพราะฉะนั้นเห็นว่าสิ่งที่เราดูเราสนใจที่นี่เลยครับปึ๊บปึ๊บนี่ VBE กับ VBC นะ สิ่งที่เราได้คืออะไรครับ เราก็จะ ทำไมฮะ เห็นเลยว่า VBE กับ VBC เนี่ยมันเป็นลบเลยครับ มันเป็นลบทั้งคู่นะลบลบทั้งคู่เนี่ยมันเข้าล็อกตัวนี้เลยนะสภาวะ นะก็คือ วงจรนี้เราบอกได้เลยว่ามันอยู่ในสภาวะที่เป็นอะไรฮะเป็น cut off แน่นอน นะเพราะเป็นลบนะเพราะนั้นค่าเท่าไหร่ล่ะโอ้โหมัน ทำไมฮะ ลบ 3.41 e ลบ 08 นะ นี่ก็ลองไป เปลี่ยนค่าเอาดูเอาเองนะครับว่าประมาณเท่าไหร่นะแล้วก็ VBC ก็คืออะไรครับลบ1คูณ ด้วยอะไร10กำลัง1นะความหมายก็คือ10 โวลต์นะคือเอาง่ายๆ VBC ตัวเนี้ย ค่าที่เราได้เนี่ยก็คือเท่าไหร่ครับก็ประมาณลบ10นะ ลบ10 โวลต์นะที่ได้นะแต่ส่วนกระแสล่ะกระแส IC ตัวนี้นะก็คือค่า IC เท่าไหร่ครับ 2.49 คูณ 10กำลังลบ11ถามว่าน้อยไหมโอ้โหน้อยมากนะก็เหมือนกับว่ามันก็แทบจะนะครับ IC เนี่ยนะครับก็คือก็ประมาณเป็นศูนย์เลยนะแต่เปรียบเทียบก็คือว่ามันคือ cut off เนี่ย ก็คือตัววงจรเนี่ยมันไม่ได้ทำงาน นะครับอันนี้คือลักษณะของการ ตรวจเช็คนะครับสภาวะการทำงานโอเคนะนะครับยกอย่างเช่นถ้าเรามาดูจาก circuit นะเห็นว่าเนี่ยนี่คือกระแสที่ไหลนะมันน้อยมากนะครับ ก็ประมาณเท่าไหร่ครับ 24.94 นะพิโกแอม น้อยมากเลยนะถ้าแรงดัน จุดนี้ก็ถ้าเกิดเราวัดเทียบก็เหมือนกับมีค่า 10 โวลต์เท่ากับแรงจ่ายที่เราจ่าย โอเคนะ อันนี้ก็เป็น ตัวอย่างนะครับที่แสดงให้เห็นว่าถ้าเกิดเราจะ วิเคราะห์นะครับการทำงานของตัว BJT เนี่ยนะครับว่า วงจรนี้เราใช้ BJT มาออกแบบวงจรเนี่ยมันทำงานอยู่ในสภาวะอะไร เราก็สามารถที่จะทำการทำไมฮะทดสอบแล้วก็วิเคราะห์นะโดยใช้ซอฟต์แวร์ตัวนี้เอามาช่วยได้ นะถ้ายังไงก็นักศึกษาก็ลองไปทำการทดลองนะครับแล้วก็ทดสอบดู นะครับว่ามันได้ผลนะตรงตามที่อาจารย์สอนไปหรือเปล่านะครับอย่างน้อยเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าใจในการทำงานของอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ BJT เนี่ย ได้มากขึ้น นะครับแล้วก็เราก็จะได้เอาพื้นฐานตรงนี้นะครับเอาไปใช้ในการออกแบบวงจรนะครับที่มันมีความซับซ้อนมากขึ้นต่อไป โอเคนะครับก็ วันนี้นะครับก็คงจะ ประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วยังไงเดี๋ยวเรากลับมาพบนะเจอกันใน LAB ต่อไปนะครับรับรองครับยิ่งเรียนก็ยิ่งมีอะไรสนุกสนุกนะครับแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์กับนักศึกษาแน่นอนโอเคนะ โอเคนะครับวันนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ